สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง Channel นะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะคะท่านผู้ชมคะแอดจะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะนำเสนอตัวเลขของคุณพี่ผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นแฟนของอาจารย์ตะนะคะ คุณพี่ก็เข้ามาทุกงวดนะคะท่านผู้ชมก็จะถูกทุกงวดค่ะท่านผู้ชม แอดก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง Channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ คุณพี่แฟนของอาจารย์ตะนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นคนใจดีมากๆนะคะ ก็ไม่หวงตัวเลขนะคะ ก็ทั้งอาจารย์ตะแล้วก็แฟนของอาจารย์ตะแล้วก็คุณแม่นะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่เคยหวงตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมคะก็อยากจะแบ่งปันโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าตัวเลขของคุณพี่ก็เข้าทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ถูกถูกเยอะค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขของคุณพี่พร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะแอดก็ได้จดมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมคะ เลขเด็ดของแฟนอาจารย์ตะเข้าทุกงวดนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวเด่นมี ห้าแปด แปดเจ็ด หกเจ็ด แปดแปด ก็มีสี่หางนะคะท่านผู้ชมตัวเด่นนะคะ ห้าแปด แปดเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็แปดแปดนะคะ ส่วนตัวรองมี สามห้า สองสี่ แปดเก้า แล้วก็หกแปดนะคะ ตัวรองมี สามห้า สองสี่ แปดเก้า หกแปดนะคะท่านผู้ชมก็มีอยู่ ตัวเด่นสี่หางนะคะ แล้วก็ตัวรองสี่หางนะคะ ท่านผู้ชมตัวเลขไม่เยอะนะคะ แต่ว่าส่วนมากคุณพี่ก็จะกลับทุกตัวนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านกลับไว้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเสียใจทีหลังนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชมก็จะเข้าทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ที่คุณพี่ให้มานะคะ ท่านผู้ชมตัวเด่นก็มีสองสี่ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าก็เข้าห้าเก้าเต็มๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ เข้าเต็มๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลับนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวรองก็มีสามห้า แปดสามแล้วก็สามสี่แล้วก็สองแปดนะคะ แต่ว่าจะเข้าเลขล่างนะคะ ท่านผู้ชม เลขล่างคือห้าเก้านะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าห้าเก้าค่ะ แอดก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดูนะคะ เพราะว่าเอามาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านชอบคู่ไหนก็หาซื้อไว้ได้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกนะคะ ก็ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะคะ เพราะว่า คุณพี่ก็ใจบุญมากๆเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมไม่เคยห่วงตัวเลขค่ะ เป็นคนที่แบ่งปันโชคลาภนะคะ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ จะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนท่านท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองนะคะ ก็ถ้ามีบุญวาสนาร่วมกันก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ก็น่าลงทุนเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขของแอดนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ตัวที่แอดชอบที่สุดนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ นี่นะคะก็ เลขของแอดนะคะ มีตัวที่ชอบที่สุดนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็จะชอบ ห้าหก หกห้า หกแปด แปดหก สองห้า ห้าสอง แล้วก็เก้าเก้ากับหกหกนะคะ แล้วก็สามตัวมี หกห้าสาม หกแปดสามนะคะ ก็เพราะว่า เลขตัวนี้ก็จะเป็นเลขต่องวดของแอดนะคะ ท่านผู้ชมคะ เลขจากกิ่งไม้นำโชคนะคะ เข้ามาสามงวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้างวดนี้เข้าก็เป็นงวดที่สี่นะคะ ก็แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้เข้าอีกนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่ากิ่งไม้นำโชคเจ้าพ่อต้นพอกก็ให้แม่นมากๆนะคะ แต่ตัวที่ชอบที่สุดก็มีหกห้าห้าหกนะคะ ก็จัดซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะท่านผู้ชมคะอย่างละสองใบค่ะเพราะว่างบน้อยค่ะท่านผู้ชมคะ ก็ซื้อตามมีตามเกิดค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบคู่ไหนก็พิจารณาไว้ได้เลยนะคะ แอดก็อยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะคะ ชอบตัวไหนกันบ้างก็ ซื้อได้เลยค่ะท่านผู้ชมคะเลือกซื้อได้เลยนะคะ เรื่องตัวเลขแอดก็ ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะคะว่าจะมาหรือไม่มานะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้นะคะว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ถ้ามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมคะ ก็หกห้าห้าหก หกแปดแปดหก แล้วก็สองห้าห้าสอง เก้าเก้าหกหกแอดก็สั่งลอตเตอรี่ไว้เหมือนกันนะคะ ก็ซื้อไว้หมดแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าจะ ซื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทุนน้อยค่ะท่านผู้ชม ทุนน้อยก็ซื้อตามน้อยค่ะ อยากจะให้ เอฟ ซี ของช่องละออง channel มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะก็เลย นำเสนอให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะได้รับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขของ คุณพี่อีกรอบนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะก็พิจารณาไว้เลยนะคะว่าท่านผู้ชมชอบคู่ไหน กันบ้างนะคะก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะคะ แต่แอดคิดว่าน่าจะเข้าอีกนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ถูกทุกงวดค่ะ ของงวดก่อนนะคะของงวดวันที่หนึ่งนะคะก็ให้ เอฟ ซี เปรียบเทียบดูนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งแล้วก็ของงวดวันที่สิบหกนะคะท่านผู้ชมตัวเลขไม่เยอะค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้เอสก็ขอให้ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีร่วมกันนะคะค่ะก็ขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ